มากระชับ upper body ของเรา ให้แขนไหล่หลังและอกกระชับสวย วันนี้พี่ออยใจดีให้ใช้ดัมเบลข้างละ 1 กิโลค่ะ ท่าแรก around the world 20 ครั้ง หงายฝ่ามือขึ้นค่ะ วาดดัมเบลออกทางด้านข้าง สูงขึ้นไปถึงเหนือศีรษะ แล้วกลับลงมาท่าเดิมค่ะ ทำ 20 ครั้ง อย่าลืมกดหัวไหล่ลงแล้วล็อกสะบักไว้ตลอดเวลานะคะ โฟกัสที่ต้นแขนกับหัวไหล่ของเราค่ะ พักสั้นๆ 15 วินาที แล้วมาต่อท่าที่ 2 ค่ะ ท่าที่ 2 elbows in กางแขนออกค่ะ ดึงข้อศอกเข้าหาลำตัวพร้อมกับบีบสะบัก โฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นแขนแล้วก็สะบักของเราไว้นะคะทำ 20 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วพักสั้นๆ 15 วินาที ต่อท่าที่ 3 ค่ะ tricep extension พับสะโพกไปด้านหลัง ย่อเข่าเล็กน้อย พับตัวไปทางด้านหน้า มือถือดัมเบลงอข้อศอกไว้ข้างลำตัวค่ะ แล้วออกแรงจากหลังแขน ยกดัมเบลขึ้นไปทางด้านหลังค่ะทำ 20 ครั้ง แล้วพอจบครั้งสุดท้าย อย่าเพิ่งขยับไปไหนนะคะ ให้ pulse ดัมเบลขึ้นไปทางด้านหลัง ระยะสั้นๆ อีก 20 ครั้งค่ะ พักได้ 15 วินาที ต่อท่าที่ 4 Single Arm Row ท่านี้เราจะถือดัมเบลทั้ง 2 ลูกไว้ที่มือข้างเดียวค่ะ ถือดัมเบลไว้ที่มือข้างซ้าย ก้าวขาขวาออกไปข้างหน้ายาวๆ1ก้าว เอนตัวไปทางด้านหน้า มือขวาวางไว้ที่หัวเข่า ออกแรงจากสะบัก ดึงดัมเบลเฉียงขึ้นมาเข้ามาหาสะโพกเราค่ะ ทำ 20 ครั้งอย่าเพิ่งพักนะคะ หันกลับมาทำแบบเดียวกันกับมือและขาอีกข้างหนึ่งค่ะ ครบทั้งสองข้างข้างละ 20 ครั้ง พัก 15 วินาทีค่ะ ท่าที่ 5 Tricep Overhead Extension and Shoulder Press มือถือดัมเบลประกบกันไว้เหนือศีรษะ หน้าตรง อกตั้ง ข้อศอกชี้ไปทางด้านหน้าค่ะ โฟกัสที่หลังแขน ทำท่า Tricep Overhead Extension เสร็จแล้วลดดัมเบลลงมาที่กลางหน้าอก แล้วใช้แรงจากไหล่ยกดัมเบลกลับขึ้นไปเหนือศีรษะ ทำ 20 ครั้ง พัก 15 วินาทีค่ะ ต่อท่าที่ 6 reverse fly ย่อเข่าเล็กน้อยพับสะโพกไปด้านหลัง เอนตัวมาทางด้านหน้าค่ะ คว่ำฝ่ามือลง ออกแรงจากข้อศอก ยกดัมเบลขึ้นไปทางด้านข้างค่ะ ให้โฟกัสที่หัวไหล่ด้านหลังค่ะ ทำ 20 ครั้ง พักได้ 15 วิค่ะ ท่าที่ 7 bicep curl and wide curl ล็อกสะบักกดไหล่ลงดีๆนะคะ ทำท่า bicep curl เสร็จแล้ววาดมือออกทางด้านข้าง ทำท่า wide curl ค่ะ สองท่านับเป็น 1 ครั้งนะคะ ทำ 20 ครั้ง ท่าที่ 8 scapula open and close แขนตรงไปทางด้านหน้า มือถือดัมเบลหงายฝ่ามือขึ้นค่ะ วาดมือออกไปทางด้านข้าง จนสะบักบีบเข้าหากัน จบแล้วค่ะ เซตที่ 1 พักได้ 60 วินาทีค่ะ เราเริ่มทำเซตที่ 2 ใหม่เลยค่ะ ทำทั้งหมด 3 เซต พักระหว่างเซต 60 วินาทีค่ะ โปรแกรมนี้เราจะใช้น้ำหนักเบา แต่ยกจำนวนครั้งเยอะ ดังนั้นเราจะไม่ได้กล้ามที่ใหญ่โตเหมือนผู้ชาย แต่จะกระชับแขนให้ firm หัวไหล่กลมสวย หลังไม่มีเนื้อปลิ้นค่ะ